ตั้งแต่สุ่มมาแสนเพชรเจ็ดหมื่นเซตห้าหมื่นเพชร ไม่ออกสัตว์ขี่ให้กูสักกลัวเกมมึงจะเค็มไปไหน ไอ้เหี้ยถ้าคลิปนี้ไม่ออกอีกรอบหนึ่งผมก็คงจะเลิกสุ่มแม่งจริงๆจังๆแล้วไอ้เหี้ย เลิกไปเลยดีกว่าไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีสวัสดีชาวไหนข่าวชาว soul land ชาวแร็กนาร็อกชาว mmorpg กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันวันนี้เราจะมาสุ่มวงล้อเกลือ เกลือ ห้าหมื่นเพชรที่ผมบอกกับห้าหมื่นเพชรนั่นแหละมันมีสี่หมื่นเพชรแต่ผมก็จะสุ่มไปจนกว่ามันจะได้ห้าหมื่นเพชรนะครับ อ่ะก่อนที่จะอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่จะสุ่มเสริมหาหิวอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือ อี พี ที่สิบ สิบกว่าแล้วมั้ง ตั้งแต่สุ่มมาแสนเพชรเจ็ดหมื่นเซตห้าหมื่นเพชร ไม่ออกสัตว์ขี่ให้กูสักกลัวเกมมึงจะเค็มไปไหน ไอ้เหี้ยถ้าคลิปนี้ไม่ออกอีกรอบหนึ่งผมก็คงจะเลิกสุ่มแม่งจริงๆจังๆแล้วไอ้เหี้ย เลิกไปเลยดีกว่าไหม หรือยังไง อ่ะกลับเข้ามา สู่ในบรรยากาศไร้ที่ไร้ความ ปานีโหดร้าย ขูดรีดขูดเนื้อกันเหลือเกิน เราจะไม่พูดพร่ำพำเพลงกันนะฮะผม ผมไม่ได้มาทำคลิปหลายวันนี้ก็หลายเดือนเพราะผมไป stream นะผม stream อยู่เพจ GodTum เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ปั๊บ ผม stream เกม Ragnarok อยู่เพจ GodTum นะผมก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปแล้วหลังจากนี้ผมจะทำคลิปอาทิตย์ละครั้งแล้วโอเค เรามาดูกันเลยว่าความเค็มอ่ะเราไม่ได้อยู่ทะเลด้วยเราอยู่แม่น้ำอยู่ในคลองเอาปลาวาฬมาว่ายน้ำเล่น มึงยังจะเค็มอีกไหมถามใจเธอสินะ เอาอย่างนี้กันละกัน มีเท่าไหร่ใส่หมดมีห้าร้อยใช่ไหมอ่ะเอาไปห้าร้อยก่อนละกัน สี่หมื่นเพชรห้าร้อยโลของเรา อ่า ชื่อมาก่อนเลยอันดับแรก อืม อืม เราจะเอา ผู้ไปใช่ไหมไป คลิปที่แล้วที่ทุกคนดูก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าผมมันเกลือขนาดไหน stream สดเลยแม่งก็เกลือเดี๋ยวนะ stream สดทีเผลอ ไป รอบนี้จะเค็มจะเค็มอีกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วนะ คือ แม่งเอ้ย ซับ ที่ออกการ์ดด้วยโอ้โหไม่ออกการ์ดสองครั้งติด ออกละกู สองร้อยก็ไม่ออกโอ้โหเกินไปวัยรุ่น เกินไป ปั๊บ สองร้อยออกแล้วครับหนึ่งครั้งโอเคนะจำไว้นะครับ เกือบร้อยโลสองร้อยออกหนึ่งครั้งเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องดูว่าเราจะผสมการ์ดอะไรนะเรามาดูก่อนว่าการ์ดมันได้หรือยัง ได้ได้แล้วไปหนึ่งปุ๊บ เราก็จะไปต่อนะครับตัวนี้ตัวนี้ไปต่อ โอเค ที่เผลอ ใครเผลอกูหรือมึงเผลอ สิบแปดเปอร์เซ็นต์จงออกสาธุ ให้แบบได้มีกำลังจอกกำลังใจอะไรกันหน่อยเอากลับเข้ามาก่อนครับกลับเข้ามาเนี่ยกลับเข้ามาให้มัน สี่ร้อยโลผ่านไปแล้วร้อยโลนะฮะทุกคนก็ยังอยู่ในความที่ร้อยโล ร้อยกว่าโล ยังอยู่ในความ ได้อยู่สองร้อยอันหนึ่งนะปั๊บ ปั๊บ ช้างกูอยู่ไหน ปั๊บ ช้างกูอยู่ไหน ป้า ตอนนี้ไม่ต้องถามหาช้างครับ มึงหาสองร้อยก่อน สองร้อยมึงยังไม่กระดิก มึงจะถามหาช้างเอาลองแบบไม่ข้ามเวดิชั่นสัก สักห้าสิบโลดู ไม่ต้องถามหาช้างเลยครับตอนนี้มึง มึงถามหาสองร้อยก่อนเนี่ย มึงเกลือเกินไปป่ะ สองร้อยมาครั้งเดียวเองนะ เฮ้ยรอบนี้มันเค็มนะมีแต่คนบอกว่ารอบนี้เค็มปีเค็มกว่ารอบที่แล้วอีก เค็มปีหมีควาย เจ็ด โอ้โห มีคนตาชื่อตัดหน้าด้วยฮะไอ ทางเด้งขึ้นมาให้แบบรู้สึกว่าอยากเล่นเกมนี้ต่อหน่อยได้ปะ ไอ้เหี้ยกูท้อที่กูหายไปหลายเดือนนี่กูก็ท้อแหละ เป็นใครก็ท้อแม่งหมดเป็นล้านเพชรเลยมั้ง ตั้งแต่มีสัตว์สุ่มมาจนวนกลับมาตัวช้างเนี่ย มึงคลอดให้กูสักตัวหรือยังไป สองร้อยก็ยังไม่มานะหมดไปร้อยแล้วนะสองร้อยยังไม่ออกนะสองร้อยออกแบบครั้งเดียวนะ พี่เพอผมเปลี่ยนเวลาสุ่มโอ้โหอันนี้ก็เกลือเกิน สองร้อย สองร้อยค่าใครอย่าแตะ กูไม่แตะกูไม่แตะ กูจะกดจนกว่ามึงจะเห็นใจกู มึงถ้ามึงเห็น จี เอ็ม ถ้ามึงเห็นกูคลิปนี้ มึงเห็นใจกูซะ กูล้านเพชรแล้วมั้งเนี่ยสุ่มมาสิบคลิปเนี่ย ฮึบ ยัง ยังไม่สำนึก ยังไม่สำนึก ยังไม่สำนึกนะครับ มันต้องห้าร้อยเราจะได้ตัวนี้พอดีเนาะสี่หมื่นว้าว สองร้อยมาอีกหนึ่งครั้ง กูจะบ้าตายสุ่มไปสองร้อยห้าสิบโล มึงออกสองร้อยให้กูอยู่สองทีมึงจะประหยัดไปไหน มึงประหยัดเกินไปแล้ว ช้าง ช้าง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตเบาๆจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวตายงวงเรียกว่างางมีหูมี เอา ขอให้ได้มูไปด้วยละกันปะ ถ้ามึงจะเค็มปีขนาดนี้ไว้ สองร้อยติดกันสองครั้งดีใจเลยปั๊บหนึ่งครั้งที่หนึ่งปั๊บครั้งที่สองไหนครับไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ ได้ดิ ได้ดิมึงจะเหลี่ยมกับกูแบบนี้ได้ดิ ไป ไหนครับสองร้อย ไหนก่อน กระตุกกระตุกทำให้กูรุ้น ไหนสิ ไหนสองร้อยออกมาอยู่แค่สองครั้งนะ ดีจริงๆประเทศชาติคงเจริญแหละเอาจริง มึงแจกหน่อยก็ได้เกมอ่ะมึงแจกหน่อยก็ได้ครับมึงไม่ต้องกลัวพวกกูจะแบบไม่ ไม่เล่นหรอกมึงทำอย่างนี้แหละกูยิ่งไม่เล่นเอ้ยตกใจหมดไอสัตว์นึกว่าสิบหก ยี่ตกใจหมดนึกว่า สิบแปด เอ็ม แตก สิบแปด เอ็ม แตกนี่รวยเลยนะครับ ฝันหรือเปล่าครับตั้มฝันแหละกูฝันไปแหละกูขอโทษกูฝันไปเอง วับ สองร้อย ขอสองร้อยอีกสองที่ ช้างกูไม่ต้องรู้ไม่ต้องมีแล้วช้างเฉิง จะสี่ร้อยห้าสิบโลแล้วครับเข้าสู่วิกฤตวิกฤตจริงๆแล้วฮะตอนนี้วิกฤตแบบจริงจังนะไก่กาว้า ไว้ สองร้อยสองร้อยอีกสองทีพอ สองร้อยอีกสองที
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
เชื่อ แล้ว ขอโทษ เพชรม่วงเพชรม่วงกู เพชรม่วงกูก็ไม่เก็บไว้ละเพชรม่วงเดี๋ยวนะ ม่วง ไปไปแบบช้าๆ ไปแบบช้าๆสองร้อยแบบให้ได้ลุ้นสองร้อยมาหน่อยนะ ป้าอืม จะหมดแล้ว ว้าว ยังอีก ยังไม่สำนึกอีก ยังไม่สำนึกเกมมึงยังไม่สำนึกนะ สำนึก เดี๋ยวผมขอดูกราฟแป๊บนึงนะฮะ แบบท้อว่ะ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  การ์ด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 เป็นยังไงมั่งอืมขาดอีกตัวเดียวกูต้องได้แหละวันนี้อ่ะจริงๆขาดอีกตัวเดียวต้องได้ครับตัวนี้ต้องได้ จะได้ครบห้าสักที ไม่ลุ้นหาอะไรแล้วชีวิตบ้าสองร้อยล่ะ บ้า ไหนไหน ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉัน สองร้อยมา แม่งเอ้ย ถ้าเข้าสู่โลหกร้อยแล้วครับทุกคน มาสู่โลหกร้อยไปต่อครับไปต่อ เอสมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดให้แม่งไปให้มันรู้กันไปว่าเกมมึงจะเกลือ แม่งทุก อี พี ทุกซีซอกซีซั่น เอ็ดเป็ด อยากจะบ่นเลยนะเว้ย แม่งต้องบ่นว่ะ เอ็ดชมพอกชมพู กดให้หมดอย่าไปเก็บอย่าไปดองดองไว้ก่อนครับดองเพชรชมพูไปแค่ขอพรจันทร์เนาะ จะดองไว้แค่ขอพรจันทร์พอแล้วแม่งชีวิต ชีวิต ชีวิตก็คือชีวิต ขอพรจันทร์พอแล้วชีวิตนี้ ไหนล่ะอันซื้อเพชรน่ะ กดมาสองคลิกสิเอาแบบสองคลิกแบบ ว้าบได้คลิกเดียวอันนี้ได้คลิกเดียวอ่ะอีกคลิกหนึ่งว้าบ ปุ๊บ ปุ๊บ อืมเห็นเพชรแล้วกูเจ็บปวดหัวใจยิ่งนัก สิบแปดแตกมาชี้นี่กองกลางเยอะขนาดนี้นี่มึงจะงกไปไหนเฮ้ย อือ ป๊าบสองร้อย การ์ดไม่ได้ด้วย บ้าบ การ์ดสิ่งที่อยากได้ก็คือการ์ดไง โหล ป้าบ โอ้การ์ดไงล่ะการ์ดไง การ์ดไง ว้าว การ์ดที่ได้ก็คือการ์ดหงไฟ ว้าว โอ้โหการ์ดไม่ออกเลยอะไรวะ ช็อกช็อกเลย ช็อกจริงอย่างนี้ช็อกจริงครับ นะผมก็ดูก่อน เพชรชมพู โอ้ได้ไม่ถึงสองพันด้วย จูบ้า อู้การ์ดขาดยี่สิบใบเลยเหรอเอ้ยขาดสิบใบเลยเหรอ ทำยังไงถึงจะได้การ์ดอ่ะเพชรชมพูจะหมดแล้วเดี๋ยวแม่งต้องเอาไปขอพรอีกไหมนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรครับไปต่อ ขอพรขอเพลินอะไรพรก็ขอเกลืออยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องขอ สุ่มให้มันหมด ขอทำไม เกมมันเกลือ ต้องขอ นี่ไม่ต้องขอพันหกขอการ์ด วงล้อนำโชคเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเถอะอย่าให้เรียกว่าวงล้อนำโชคเลย เรียกวงล้อขี้กะขี้เกลือไป การ์ดการ์ด เจ็บใจว่ะ ห้าครั้งไม่ได้อีก โอเคครับทุกคน ก็ตามนั้นแหละครับ อี พี ที่สิบ สิบสอง สุ่มสัตว์แม่งไม่ออกสักตัว ใครจะเล่นก็เล่นเถอะกูคนหนึ่งนี่แหละที่อยากเลิกเล่นสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอาทิตย์ละครั้งแล้วนะ เดี๋ยวเราคอยมาดูกันเดี๋ยวว่าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆของ Soul Land มานะฮะเดี๋ยวเราว่ากันนะฮะ แต่คลิปนี้ขอเกลือไอ้เหี้ยสวัสดีครับ